อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย
ขอ
ชิมค่ะ ไม่ต้องซื้อ <laughs> อร่อยไหม เอออร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ลูกชิ้นอะไรดูสิ นี่ดูดูดูชื่อดูชื่อ <laughs> ดูชื่อ
ตัวยาอีพิมพ์ล่ะ
เออ สงสัยอยู่คือว่ายายพิมพ์
สงสัยอยู่แต่ในคลิปเสียงนะ <laughs> มาติดตามอยู่
<laughs>
หลานครับเป็นชื่อหลาน
โทษเด้อ
พิมพ์นี่เป็นซื้อไผคะพิมพ์นี่
หลานครับ
ร้านยาอีพิมพ์โอ้ชายา
ค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะมื้อนี้ลิลลี่ จะมากินเนี่ย ไส้กรอกไส้อั่วนะคะ นี่คือ ลูกละสองบาทนะคะ เด็กๆเนี่ยอันนี้ เป็นตอนแรงๆนะคะเพิ่นก็เลยให้ สามชิ้นยี่สิบนะคะ อันนี้คือไส้อั่วนะคะ แซ่บๆพี่น้อง เอเป็นเป็น เพิ่นขายอยู่ข้างทางหน้าวัด บรรพต ออกมาจากทางในเมืองเนาะค่ะถนนสายมุกดอนตาล เจว่า เอเพิ่นพาลิลลี่ ไปซื้อเมื่อวานนะคะ เอซึ่งเอ ลูกเล็กๆนี่ เป็นของฝากจากเจฟ้าเพิ่นนะคะเพิ่นสั่ง สองชุดนะคะชุดละห้าสิบบาท ชุดหนึ่งเพิ่นก็ ให้พี่ลิลลี่เด้อเพิ่นว่า ไอ้ชิ้น ใหญ่ๆนี่ก็ของลิลลี่ซื้อเองเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อเจฟ้าเอ้ยให้ร่ำให้รวย ค่ะมื้อวานนี้ ก็ไปอุดหนุน น้องเพิ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ หิวข้าวแห้งนะคะพี่น้องมื้อนี้ จะมากินข้าวนะคะ กินแบบแซ่บๆเลยนะคะ แค่นี้เพิ่มขึ้นมาคือ ปลาร้าตอนนะคะ ปลาแดกปลาใหญ่ที่ลิลลี่เคยเฮ็ดไว้ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะเป็นแล้วค่ะ กัดเลย ไส้กรอก มื้ออื่นวันโกนเนาะค่ะ มื้อวันพระเนาะค่ะ วันนี้ก็เลยจะกินอย่างใหญ่เลย <laughs> ค่ะนี่คือไส้อั่ว ซื้อมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะกำลังได้กิน เบิดหน้าไร่หน้านาแล้วกะ จะได้ลดการกินลงนะคะที่นี่ ไม่งั้นมันจะได้กิ่งไปนะคะ <laughs> ก็จะได้ควบคุมตัวเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ไส้กรอกลูกละสองบาทนะคะ เจฟ้า เพิ่นใจดีนะคะเพิ่นซื้อให้ลิลลี่เมื่อวาน เป็นร้านข้างทางเนาะค่ะ อยู่ถนนเนี่ยมาจากในเมือง เดี๋ยวโอกาสหน้าสิไปอุดหนุนใหม่นะคะเด้อแซ่บค่ะ เครื่องดื่มประจำวันนะคะมื้อนี้นี่กินโกโก้นะคะ โกโก้ปั่น มื้อวานเนาะค่ะ นี่อยู่ อยู่ร้านปากซอยบ้านนิลีนี่ ยี่สิบบาท แต่นิลีไปกินว่านนี่ สิกินเนี่ย แก้วยี่สิบได้อยู่สามแก้วเนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า อยาก ไปชม <laughs> ชมดอกไม้สวยๆเนาะค่ะก็ยอม นี่คือขิงนะคะ แซ่บมากค่ะ นี่คือปลาแดกตอนนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดู ปลาแดกตอน ค่ะแต่ยังหน่อยเนาะค่ะแม่สอน กิน ให้คำเขาใหญ่ๆเฮ็ดกับหน่อยๆเพิ่นว่า เฮาถูกเพิ่นน่ะเฮาบ่มี กินหลายเป็นข่อยกินน้อยเป็นพญาเพิ่นว่า แม่เราสิสอนเนาะค่ะ แต่ วันนี้ กินข้าวน้อยๆนะกินกับเยอะๆ ค่ะเวลานี่ได้กินข้าวกับปลาแดกเนาะค่ะหรือปลาร้า จะเป็นมื้อที่แซ่บมากเนาะค่ะ เป็นของหมัก มาแต่น้อยๆเนาะค่ะพ่อแม่พากิน กินได้ไม่เบื่อ มื้อนี้ปิ้งไฟหอมๆเนาะ ปิ้งใส่ใบตองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ ลูกโดดไปด้วย แล้วก็มากัดเอากัดเอา สุดยอดค่ะ แถวละแวกใกล้บ้านนะคะ อยู่หน้า วัดบรรพตมโนรมเนาะค่ะ เออเป็น ไส้กรอก ที่ย่างใหม่ๆสดๆเนาะค่ะ อยู่หน้าวัดเลยอยู่ฝั่งถ้าออกมาทางทางบ้านยิ่งดีเนาะค่ะ ทางซ้ายมือ เหมาะที่จะเป็นของต้อนของฝากนะคะ แซ่บค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะทุก เอเสียงกระดิ่งนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ที่มีให้ คนขี้เหร่อยู่ทุกๆวันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวความหักแพงจากใจจริงเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย